ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ข้าพเจ้า นายวรวุฒิ แพงดวงแก้ว ข้าราชการครู สาขาวิชาเอกวิทยาการคอมพิวเตอร์ โรงเรียนบ้านคันชา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ภูมิลำเนา อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร คณะวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเอกวิทยาการคอมพิวเตอร์ จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพครู จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เริ่มเข้ารับราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หน้าที่ที่ได้รับผิดชอบด้านการสอน ปฏิบัติหน้าที่ด้านการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ จัดทำแผนการเรียนรู้ สนับสนุนส่งเสริมและนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่โรงเรียนจัดขึ้น งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง ครูที่ปรึกษาประจำชั้นชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม และชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ สอง ครูเวรประจำวัน สาม ปฏิบัติหน้าที่อื่นๆ ตามคำสั่งของโรงเรียนและผู้บังคับบัญชามอบหมาย การประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย องค์ประกอบที่ หนึ่ง การประเมินผลด้านการปฏิบัติตน หนึ่งจุดหนึ่ง วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามวินัยข้าราชการครูอย่างเคร่งครัด ไม่เคยขาดราชการ แต่งกายเรียบร้อย ถูกระเบียบ ตามวันที่โรงเรียนกำหนด ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี อุทิศเวลาให้แก่ศิษย์ ปฏิบัติตนเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี ช่วยเหลือเกื้อกูล ปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาที่สั่งในหน้าที่โดยชอบด้วยกฎหมาย หนึ่งจุดสอง คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้ารักและมีความเมตตาต่อศิษย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสาธารณะ และเสียสละต่อส่วนรวม ซึ่งเป็นคุณธรรมและจริยธรรมพื้นฐานที่สำคัญของข้าราชการครู หนึ่งจุดสาม จรรยาบรรณวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามแนวทางจรรยาบรรณวิชาชีพครูที่กำหนดให้ผู้ประกอบวิชาชีพปฏิบัติอย่างถูกต้อง เพื่อผดุงเกียรติและสถานะทางวิชาชีพครู หนึ่งจุดสี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ต้องตั้งมั่นอยู่บนพื้นฐานของทางสายกลาง และความไม่ประมาท โดยคำนึงถึงหลักการสามประการ คือ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี หนึ่งจุดห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนในบทบาทหน้าที่วิชาชีพครู มีความประพฤติดี ครูดีต้องมีสี่เต็ม เต็มหมายถึง มีจิตใจทุ่มเทให้แก่ศิษย์เต็มที่ คือ หนึ่ง สอนให้เต็มหลักสูตร สอง สอนให้เต็มเวลา สาม สอนด้วยความเต็มใจ และ สี่ สอนให้เต็มความสามารถ หนึ่งจุดหก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนโดยตระหนักถึงบทบาทและหน้าที่ของครู ในการปฏิบัติงานด้วยความจริงใจ มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ และมีความศรัทธาในวิชาชีพของตน องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลด้านการปฏิบัติงาน สองจุดหนึ่ง การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าจัดทำแผนการเรียนรู้ โดยเริ่มจากการวิเคราะห์มาตรฐานการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ประสบการระบาดของไวรัสโคโรนา จึงได้มีการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบออนไซต์ โดยมีการดำเนินตามมาตรการการป้องกันอย่างเคร่งครัด ต่อมามีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ on hand โดยการแจกใบงาน และส่งงานทางช่องทางออนไลน์ มีการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ โดยใช้ Google Meet และมีการใช้ใบงานออนไลน์ต่างๆ ช่วยในการจัดการเรียนการสอน สองจุดสอง การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดบรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดความสนใจในการเรียนรู้ สร้างความเป็นกันเองกับผู้เรียน จัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล ให้ครอบคลุมและเป็นปัจจุบัน ดูแลนักเรียนอย่างทั่วถึง และมีการปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ที่ดีงามให้แก่ผู้เรียนทุกครั้งที่มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ พร้อมทั้งหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกันกับครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง และเพื่อนร่วมวิชาชีพ สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจและเต็มใจจากคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย ให้ความร่วมมือ ให้ความช่วยเหลือ สนับสนุน เสริมแรง และให้กำลังใจเพื่อนร่วมงานอยู่เสมอ ห้า งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติงานตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายด้วยความตั้งใจ โดยมีหน้าที่รับผิดชอบเพิ่มเติมจากงานสอนคือ งานบริหารทั่วไป งานวิชาการ งานรับนักเรียน ดูแลระบบสารสนเทศ ครูเวรประจำวัน และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย หก การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับภาษาและเทคโนโลยี มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อทางอินเทอร์เน็ต เพื่อช่วยให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ และสามารถทำความเข้าใจอย่างเห็นภาพได้ชัดเจน